สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้ววันนี้ก็เช่นเคยผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าราคายางก็ยังทรงอยู่กับที่นั่นเองครับเป็นส่วนมากบางชนิดก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นบางชนิดก็มีการปรับตัวลดลงบ้างนั่นเองครับจะมีชนิดไหนราคาอย่างไรนั้นก่อนไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนสาเหตุจะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็มา7สาเหตุหลักนี้นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจ 1 ก็คือสภาพของอากาศ 2 ก็คือการใช้ยาง 3 เศรษฐกิจโลก 4 อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5 ราคาน้ำมันตลาดโลก 6 การเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารนั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 70 บาท 70 สตางค์วันนี้ยังดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 70 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 70 บาท 9 สตางค์วันนี้ปรับลดลง 69 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 9 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 73 บาท 52 สตางค์ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 70 บาท 52 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 64 บาท 20 สตางค์ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 61 บาท 20 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 32 บาท 10 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 29 บาท 10 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 35 บาท 33 สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 32 บาท 33 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 41 บาท 72 สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่น 38 บาท 72 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเคลป 44 บาท 98 สตางค์วันนี้ทรงตัวเช่นเดียวกันราคาท้องถิ่น 41 บาท 98 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้ก็เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นพี่น้องจะไม่ได้ขายได้ราคานี้จะมีการซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับปริมาณยางของท่านและก็เปอร์เซ็นต์คุณภาพยางของกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับผมก็คือบวกหรือลบก็ไม่เกิน3บาทนั่นเองครับสุดท้ายไปดูการซื้อขายยางพาราต่างประเทศตลาดโลกกันบ้างนะครับชนิดไหนตลาดไหนซื้อขายขึ้นลงกันอย่างไรนั่นเองครับ